สวัสดีครับท่านนักลงทุนครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสรุปข่าวโดย ATFX นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ หก ธันวาคมนะฮะก็จะมีประเด็นต่อยอดนะครับจากสัปดาห์ที่แล้วเรื่องเกี่ยวกับ Nonfarm นะครับผมที่มีการประกาศตัวเลขออกมาตระหนกตกใจกันทั้งตลาดนะครับผมเนื่องจากว่าตำแหน่งการจ้างงานออกมาต่ำกว่าคาดมากๆนะครับผมก็จริงๆสัมมนาของทาง ATFX นะครับก็รอบเมื่อวันศุกร์นะฮะสัมมนาของออมีนะก็ได้มีการประเมินไว้นะครับว่าถ้า Nonfarm ออกมาเลขนี้ราคาจะไปทางไหนออกมาเลขประมาณนี้เราจะเล่นทางไหนนะครับผมถ้าใครสนใจนะครับรอบหน้าเปิดบัญชีมาและเข้าร่วมสัมมนา Nonfarm กับเราได้นะครับผมสำหรับ Nonfarm ตัวเลขที่ประกาศออกมาครับผมก็ต้องเรียกว่าตัวเลขหมวดนี้เรื่องเกี่ยวกับการจ้างงานเพิ่มเนี่ยลดลงอย่างอย่างมีนัยสำคัญนะครับผมทำให้ตลาดน่าจะตกใจอยู่นะครับ อย่างไรก็ตามครับเมื่อเราพิจารณาจากไส้ในของตัว Nonfarm แล้วนะครับผม จำนวนแรงงานในระบบเนี่ยมันเพิ่มขึ้น นะครับ ฟังดีๆนะจำนวนแรงงานในระบบเพิ่มขึ้น แต่อัตราการว่างงานลดลงนะครับแปลว่าไงครับแปลว่ามีคนมาหางานทำเพิ่มขึ้นแล้วนะแล้วก็หางานได้ด้วยนะครับผมแต่ว่าจำนวนตำแหน่งที่ออกมาเท่านั้นเองที่ออกมาน้อยกว่าคาดนะครับผมเนื่องจากนะครับเนื่องจาก ผมเห็นว่ามีตัวเลขอุตสาหกรรมฝั่งนี้นะครับผมฝั่ง retail ที่ลดน้อยถอยลงไปนะครับผมแล้วก็ฝั่งอื่นๆที่ไม่ได้เพิ่มขึ้นมาเยอะมากนะฮะคือเขาก็มีงานทำเขาก็ไม่ได้ทำกันแบบเดือนเดียวลาออกนะเขาก็ทำแล้วก็ทำกันไปเรื่อยๆนะครับผมฝั่งที่มีนัยสำคัญคือ retail ลดลงนะครับและเกี่ยวกับพวกของการขนส่งการการคลังเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับนี่หมายความว่าอาจจะหมายความว่าไอ้ประเด็นเรื่อง supply shock ต่างๆเขาเริ่มมีการจ้างงานเพิ่มแล้วนะครับเริ่มขยายออกมาขึ้นเรื่อยๆแล้ว นั่นหมายความประเด็นเรื่อง supply shock นะครับอาจจะใกล้ถึงวันที่มันจะจบแล้วนะฮะนั่นคือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นที่ผมสามารถตีความได้จากตัวเลข Nonfarm รอบนี้นะครับแถมอีกอย่างนะครับผมก็คือเรื่องของรายได้นะครับในการจ้างนะครับผมปรับตัวเพิ่มขึ้นด้วยนะฮะก็คือโดยปกติแล้วนะครับผม เขาจะมีรายได้อยู่รายเดือนก่อนนะครับผมอยู่ราวๆเท่านี้นะครับ สามสิบจุดเก้าห้า เหรียญต่อชั่วโมงนะครับผมโดยเฉลี่ยทุกอาชีพนะครับผมไม่ได้แบบอาชีพขั้นต่ำนะทุกอาชีพนะฮะ รอบนี้ก็มีการปรับเพิ่มขึ้นมาอีกนะฮะคือคนออกมาหางานเพิ่มขึ้นว่างงานน้อยลงค่าจ้างก็เพิ่มขึ้นด้วยนะครับอันนี้ก็แค่หมุน sector โดยปกติไม่ได้มีอะไรนะครับไส้ในเนี่ยค่อนข้างดูดีนะครับเขาก็เริ่มเห็นแล้วว่าปัญหามันคืออะไรแล้วก็ทำทยอยแก้ไขอยู่นะครับผมนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นสำหรับประเด็นแรกนะครับผม ประเด็นที่สองครับจะเป็นประเด็นเรื่องเกี่ยวกับถ้อยแถลงของเฟดนะครับผมช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับสัปดาห์ที่ผ่านมาครับจะมีการแถลงต่อหน้ารัฐสภาคองเกรสของเจอโรมพาวเวลนะครับผมซึ่ง สิ่งที่เจอโรมพาวเวลแถลงครับผมมีนัยยะสำคัญไม่ไม่ต่างกันนะครับประเด็นของเจอโรมพาวเวลที่น่าสนใจคือมีสองเรื่องหลักที่ผมเคยเล่าไปแล้วเรื่องแรกคือเรื่องเกี่ยวกับว่าเขามีเปลี่ยนคำว่าเลิกใช้คำว่าชั่วคราวกับสภาวะเงินเฟ้อนะครับแปลว่าไม่ว่าเงินเฟ้อในรอบสัปดาห์นี้จะประกาศออกมายังไงนะครับผมประเด็นเรื่องของเงินเฟ้อเนี่ยคือมันผ่านเกณฑ์แล้วในการที่เขาจะสามารถดำเนินนโยบาย tightening หรือตึงตัวได้นะครับผม tightening คือการขึ้นดอกเบี้ยนะครับการลดสภาพคล่องนะครับการดึงเงินออกจากระบบนะครับ เรื่องเงินเฟ้อมันผ่านเกณฑ์แล้วนะครับแต่เรื่อง Nonfarm รอบที่ผ่านมายังอาจจะยังไม่ได้สวยงามมากนะสำหรับสิ่งในมุมมองของ Central Banker นะครับแปลว่า ในการประชุมรอบหน้าเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มีการเร่งอะไรมากนะครับในขณะที่ทางเจอโรมพาวเวลเนี่ยบอกว่าในการประชุมรอบหน้าเนี่ยจะมีการหารือเรื่องเกี่ยวกับการลดความเร็วในการลดวงเงินซื้อพันธบัตรด้วยนะครับผมลดวงเงิน คิว อี ด้วยนะฮะ สรุปจากภาพทั้งหมดที่ผ่านมาตอนนี้คือตัวเลขการจ้างงานเนี่ยแผ่วๆลงนิดหน่อยนี่ยังไม่นับโอไมครอนที่เริ่มระบาดในสหรัฐสหรัฐอเมริกานะครับแค่ปัจจัยก่อนหน้านี้ทั้งหมดนะฮะเริ่มมีการ พูดไงดีล่ะตัวเลขการจ้างงานเนี่ยมันเริ่มดีขึ้นแต่ก็สะดุดลงไปนะครับโดยที่ยังไม่ได้รวมผลกระทบจากโอไมครอนนะฮะแต่ว่าเงินเฟ้อเนี่ยมันถึงเป้าเขาแล้ว ตอนนี้สิ่งที่จะทำให้เฟดนะครับมีการปรับดอกเบี้ยนะครับผมหรือมีการเปลี่ยนแปลงนโยบายคือตัวเลขการจ้างงานเป็นหลักเลยนะครับผมอันนั้นคือสิ่งที่เราจะต้องติดตามในเดือนต่อๆไปในปีหน้านะครับผม อันนี้คือเรื่องราวเกี่ยวกับทางเฟดนะครับ ประเด็นต่อมาก็จะเป็นเรื่องของโอไมครอนนะครับผมโอไมครอนนะฮะว่าการระบาดเนี่ยตอนนี้เราเริ่มเห็นมีคนติดเชื้อเยอะแล้วนะครับผมจะเรียกว่าเยอะแล้วเริ่มมีข่าวติดเชื้อสายพันธุ์โอไมครอนแล้วนะครับผมเพียงแต่ว่าเรายังไม่เห็นว่าผลกระทบของโอไมครอนต่อระบบเศรษฐกิจจริงๆจะเป็นยังไงจะมีการล็อกดาวน์ยาวๆไหมนะครับ ปัญหาในโรงพยาบาลล้นจะกลับมาหรือเปล่านะครับรอบนี้ไม่เหมือนเดิมเนื่องจากว่า สัดส่วนประชากรโลกนะครับที่รับวัคซีนเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเยอะมากเราอาจจะไม่ต้องเจอภาวะระบบสาธารณสุขล่มเหมือนตอนรอบแรกๆอีกแล้วนะครับผมอันนั้นคือสิ่งที่ต้องติดตามดูนะครับผม ประเด็นต่อมาครับจะเป็นประเด็นเรื่องเกี่ยวกับ Evergrande นะครับผม Evergrande กลับมาอีกแล้วนะครับผมประเด็นเรื่องบริษัทอสังหาริมทรัพย์รายใหญ่รายนี้นะครับ Evergrande นะครับผมเท่าที่ตามข่าวมา รายงานนะครับรายงานจากทางโอ้สำนักข่าวจีนเลยนะบอกว่าอ่า regulator นะครับของจีนนะฮะได้บอกว่า Evergrande เนี่ยมีการผิดนัดชำระหนี้ไปแล้วนะครับในบางรายนะครับผมอย่างไรก็ตามครับสำนักทาง regulator เนี่ยหรือทางผู้ดูแลกฎหมายเนี่ย ผลกระทบยังคงสามารถควบคุมได้หันแน่ถ้าใครเคยอ่านเรดาริโอนะครับเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่รัฐบอกว่าควบคุมได้นะครับเอาอยู่นะครับส่วนใหญ่จะเอาไม่อยู่นะครับผมอันนี้ก็ลองดูนะพวกหนังพวกอะไรต่างๆที่เราดูเนี่ยส่วนใหญ่เวลาบอกเอาอยู่สบายรับมือได้ส่วนใหญ่จะเอาไม่อยู่ครับตอนนี้มันเริ่มมีประเด็นเรื่อง default มาแล้วนะครับผมผลกระทบต่อการ default ของ Evergrande นะครับผมไม่ได้ส่งผลเฉพาะตลาดหุ้นจีนนะครับแต่ส่งผลต่อพวกคริปโตเคอเรนซีด้วย สังเกตว่าช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาคริปโตเคอเรนซีมีการปรับตัวลงนะครับผมบิตคอยน์นะครับได้มีการปรับตัวลดลงจากอ่าราวๆโซน ห้าหมื่น หกหมื่น นะครับผมลงมาเหลือ สี่หมื่น นะครับต่ำสุดในช่วงเวลาช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ถามว่ามันมี Impact กันได้ยังไงนะครับเนื่องจากว่าเมื่อมีการมีมีนักวิเคราะห์นะครับผมท่านหนึ่งหลายๆท่านแล้วกันในสำนักชั้นนำเนี่ย <coughs> เขาได้ไป พิจารณาเชิงลึกดูนะครับเพราะพบว่า Evergrande เนี่ยมี สกุลเงินคริปโตเคอเรนซีไม่ใช่แค่ Bitcoin นะมีสกุลเงินคริปโตเคอเรนซีเยอะมากอยู่นะครับผมนั่นทำให้ถ้าเกิดว่า Evergrande default ขึ้นมาจริงๆเหมือนที่สำนักข่าวนี้บอกนะครับแน่นอนครับ สินทรัพย์ต่างๆที่เขามีก็ต้องโดนขายออกนั่นรวมไปถึงพวก digital asset ต่างๆด้วยนะครับนั่นเลยส่งผลกดดันต่อประเด็นของคริปโตเคอเรนซีช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ สำหรับสัปดาห์นี้ครับสิ่งที่เราจะต้องติดตามจริงๆก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับนโยบายการเงินต่างๆนะครับผมของออสเตรเลียนะครับของแคนาดานะครับแล้วก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอัตราเงินเฟ้อของสหรัฐอเมริกานะครับผมจะมีประมาณนี้แต่อย่างที่ผมได้แจ้งไปว่าเงินเฟ้อเนี่ยมันถึงเป้าของเขาแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องติดตามจริงๆที่มีผลต่อการตัดสินใจนโยบายจะอยู่ที่ ตัวเลขการจ้างงานมากกว่าเราจะต้องติดตามตัวเลขนี้ต่อไปนะครับ เอาล่ะมาดูกราฟกันดีกว่ากราฟนะครับทองคำนะครับตอนนี้นะฮะ เราจะเห็นว่านะครับ ได้มีการ break low ลงมาแล้วแต่ตอนนี้มันเบรกขึ้นมายืนได้นะครับแนวรับแนวต้านนี้ที่เคยวาดไว้ เรียบร้อยนะครับเคลียร์ไปแล้วนะครับแนวต่างๆที่ใช้เนี่ยมันเคลียร์ไปแล้วตอนนี้โซนสำคัญสำหรับวันนี้นะครับจะอยู่บริเวณหนึ่งเจ็ดแปดเก้านะครับกับหนึ่งเจ็ดหกสี่ เทรนด์ตอนนี้ถ้าเราสังเกตมันคือขาลงนะครับทำฐานอยู่ข้างบนทำฐานอยู่ข้างล่างตอนนี้ให้ระมัดระวังการเทรดทองไว้นะครับผมเนื่องจากว่าถ้าเราดูตัวเลขของ ตัวเลขของ ซี โอ ที นะครับก็จะเห็นเหมือนกันว่าเออมันมันดูเป็นช่วงเวลาแบบกำลังกำลังจะเหมือนสลับมือกันหรือเปล่านะครับโดยปกติ ถ้ามันคุมๆแบบนี้ครับผมมันจะเป็นโลสุดของรอบพอดีนะครับให้เรารอดูแล้วกันนะตอนนี้มันเริ่มเห็นมันแคบลงแล้วแต่ยังไม่ได้แคบลงมากในระดับที่ว่า เป็นจุดซื้อนะครับให้รอดูติดตามสถานการณ์ทองคำก่อนนะครับภาพระยะยาวไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับจาก Nonfarm ที่ดีขึ้นทิศทางการจ้างงานสหรัฐที่ดีขึ้นเหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้ครับรายการรายการสรุปข่าว ATFX นะครับผม ก็ขอจบลงเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ